สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง RGT นะครับผมอยู่กับผมเหมือนเดิมครับหลิว RGT และเราก็ยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมครับผมกับเกม Rohan Online นะครับผม มาเดี๋ยววันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ พาเพื่อนๆนะครับผมทำอุ๊ยอะไรเนี่ย พาเพื่อนนะครับผมทำ quest เปลี่ยนอาชีพจาก Assassin นะครับผมไปเป็นavenger นะครับผมซึ่งผมจริงๆแล้วอ่ะผมจะเรียกอาชีพนี้ว่าอาชีพมาเวลเนาะนะครับผมอ่ะไม่ รอช้าละกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูก่อนดีกว่านะครับผมว่าเราต้องเตรียมความพร้อมอะไรกันก่อนบ้างนะครับผมสิ่งที่ต้องเตรียมเลยอ่ะเพื่อความสะดวกนะครับผมเราก็ต้อง เตรียมหินวาร์ปนะครับผมจะมีหินวาร์ปอยู่ทั้งหมด5ก้อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกทีละก้อนละกัน ถ้าสมมติผมจะบอกทีละก้อนนะมันจะช้าเนาะเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นหน้าจอเลยละกันนะครับผมว่าต้องใช้หินวาร์ปอะไรบ้างนะครับผมอ่ะโอเคมีทั้งหมด6หินนะ ถ้าสมมติ ใครที่ อยากรู้ว่าผมใช้หินวาร์ปอะไรก็ หยุดก่อนนะครับผมแล้วก็ไปซื้อก่อนนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมเมื่อเพื่อนครับผมซื้อหินวาร์ปครบแล้วเนาะเพื่อนๆก็ใช้หินวาร์ปTower Portal Stone นะครับผมไปที่เมืองเกิดของเราเลยนะครับผม ไปที่เมืองเกิดของเผ่า Assassin นะอาชีพ Assassin นะครับผม แล้วก็ไปคุยกับ NPC ชื่อว่า ดาเมดฮาร์ดเวลนะครับผม โอเคครับผม NPC Damage Hardwell เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับผมจะอยู่ตรงพิกัดอะไรเนี่ย H2 นะครับผม H2 นะครับผมก็คุยกับเขาครับ แล้วเราก็จะเลือกavenger ตัวนี้นะครับผม ครับ แล้วเราก็จะได้ quest ตัวนี้ขึ้นมานะครับผมเขาให้เราไปกำจัด monster เนาะนะครับผมมี monster 1ตัวกับ10ตัวนะครับผมและจุดที่ monster อยู่นะครับผมจะใช้Portal Stone Origin นี่นะครับผม of Necromancy นะครับผม เราจะโผล่มาที่ map ตัวนี้นะครับผมซึ่ง monster ที่เราจะจัดการนั้นจะอยู่แถวๆนี้นะครับผมอยู่ตรง C5 เนาะนะครับผมไม่มีม้าเราก็ต้องเดินไปนะครับ จัดการ monster นะครับผมที่ตามชื่อนี้เนาะแล้วส่วนไอ้ไฟเด็กอะไรเนี่ย นะครับผมก็จะอยู่แถวๆนี้แหละครับผม เราก็ตี monster แถวเนี้ยแล้วเราก็ เดินเดินตามหาครับผมเดี๋ยวก็เจอเองนะครับผม ไม่ยากไม่ยาก เจอแล้วครับผมไอ้ไฟเด็กนี่นะครับผม monster level 55นะครับผม ไม่น่าจะให้ใช่ mini boss นะ แล้วเราก็ต้องจัดการ monster อีก10ตัวเนาะ Flame Speed Flame Spin เหรอใช่ไหม ครับผม เมื่อเรา จัดการ monster เสร็จแล้วนะครับผมครบทุกตัวแล้วให้เรากลับไปคุยกับ NPC ตัวเดิมครับผมที่เมือง เดฮานเนาะไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม เมืองแอดอะ เมื่อเราคุย ส่ง quest เรียบร้อยนะครับผมแล้วเราก็คุยกับ NPC ไปเรื่อยนะครับผมเขาจะให้เราไปสำรวจ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม นะซึ่งพื้นที่สำรวจพื้นที่แรกเนี่ยอ๋อจะอยู่ในที่เดียวกันเลยครับผม ก็คือจะอยู่ตรงนี้นะตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ end of อะไรสักอย่างนะครับผมแต่เรา ผมคิดว่า ซื้อหิน warp ตัวนี้มาแล้วก็วิ่งมาจะดีกว่านะครับผมอ่ะ แล้วก็วิ่งไปนะครับผมจุดหมายของเราก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะจะเป็นรูปปั้น3อย่างนะครับผมให้เราไปสำรวจจะอยู่ตรงนั้นเลย นี่นะครับผมก็จะเป็นรูปปั้นเนาะให้เรา คุยนะครับผม ก็คุยแหละ เราคุยกับไอตัวลูกแก้วทางขวา แล้วก็ตรงกลางแล้วทีนี้มันก็จะให้เรากลับไปคุยกับ NPC ตัวเดิมนะครับ และเราก็จะได้รับ quest ใหม่มานะครับผมเมื่อเราส่ง quest เรียบร้อยแล้วเนาะ ซึ่ง quest นี้ก็จะ กำจัด monster อีกแล้ว2ตัวกับ1ตัวนะครับผมแล้วก็สำรวจ ด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะพาไปแล้วกันนะครับผม กดหิน warp ตัวที่ พีนีนี่นะครับผม จุดที่ monster อยู่นี่จะอยู่ตรงโลห้านะครับผมอยู่แถวด้านบนโลห้านะ จริงๆซื้อหิน warp ตรงนี้มาก็ได้นะคาโลเนีย นะครับผมแต่ว่ามันก็จะเดินอ้อมมาตรงนี้หน่อยมันก็เท่ากันแหละผมว่า อ่ะโอเคครับเห็นทุกคนเห็น monster ใช่ไหมอยู่ครบกัน3ตัวเลยนะครับผม ก็จริงๆแล้วให้ warp มาที่โคโลเนียนะครับผมแล้วก็เดินลงมา แล้วก็วิ่งมาทางนี้นะครับผมถ้าสมมติเราวิ่งมาทางนี้แล้วขึ้นมาทางนี้มันขึ้นไม่ได้นะต้อง วิ่งมาตรงนี้นะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวขอ buff ก่อนแล้วกัน โอเคครับผมเมื่อเราจัดการมอเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผม ให้เรากลับไปคุยกับ อะไรเนี่ยสตาร์ดิวนะครับผม ตรงนี้นะครับผม เหลือหัวข้อสุดท้ายเนาะที่เราต้องไปคุย นะครับผมตรงนี้นะครับผมที่เดิม นี่นะครับผมที่เราต้องคุยรูปปั้น นะครับผมแล้วเราก็กลับไปคุยกับNPC เปลี่ยนอาชีพเหมือนเดิมครับ เมื่อเราส่ง quest เสร็จแล้วใช่ไหมครับผม เขาจะให้เรา ไปสำรวจอะไรสักที่หนึ่งอะครับผมจริงๆเขาจะให้เราไปสำรวจนะ ไปสำรวจ ที่ เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึงนะ ไมเทนวูดหรอ ว้าไปที่ไมเทนวูดตัวนี้นะครับผม อยู่ map นี้นะ นี่ครับผมอยู่ map ลีโอมนะครับผมลีโอม พิกัดนี่จะอยู่ตรง F9 เลยอะ F0 เลยเด็0ป่ะตรงเนี้ยนะครับผมตรงนี้โอเค เราก็มาถึงรูปปั้นแล้วนะครับผมที่เราต้องตรวจสอบเนาะวิธีการเดินนะครับผมเมื่อเรามาตรงนี้แล้วใช่ไหมครับผมเราก็วิ่ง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 จนมาถึงสามแยกนี่นะผมแนะนำว่าให้เดินตรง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  ตรงตรงมาเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยตั้งแต่สามแยกนี่แหละสามแยกตรงนี้เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับผม ก็ รูปปั้นก็จะอยู่จุดนี้เนาะโอเคครับผม แล้วเราก็กลับไปคุยกับ NPC เปลี่ยนอาชีพตัวเดิมครับ แล้วเราก็จะได้รับ อีก quest หนึ่งมานะครับผม และจุดที่เราจะไปต่อไปนั้นก็คือที่เมืองไหนเนาะ ตรงนี้นะครับผมตรงนี้เราก็ต้อง warp มาตรงที่จิวบ้าวอเตอร์คุกเนาะผมซื้อไว้หรือเปล่า ซื้อไว้ด้วยนะครับผมโอเค จุดหมายของเราคือตรงนี้ครับผม นี่นะครับผม ตัวนี้น่าจะเป็นตัวนี้นะที่เราต้องจัดการเนาะ เราจะไหวไหมเนี่ย ไม่ไหว นี่ก็คือ quest ตัวสุดท้ายแล้วนะ ซึ่งตัวนี้นี่ผมรู้สึกว่าจะโหดอยู่นะ ตายไปแล้วรอบนึง โอเคครับผม ในเมื่อเราจัดการ monster ตัวนี้แล้วนะครับผม เราก็ กลับไปคุยกับ NPC เปลี่ยนอาชีพตัวเดิมครับผม และเราก็จะได้เปลี่ยนเป็น อะไรนะ อาชีพ avenger แล้วนะครับผม อาชีพมาเวลนั่นเองนะ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนเป็น avenger เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็อัพ skill ที่เราชอบได้เลยนะครับผม ไม่ใช่อัพ skill ที่เราชอบดิอัพ skill ที่เราต้องการได้เลยนะครับ โอเค ก็ คอนเทนต์สำหรับเปลี่ยนอาชีพก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมหากเพื่อนๆดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมหากใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมริว RGT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ